รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีกลิ่นฉุน อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ ความรุนแรง เพศที่ 3 และการใช้ภาษามือ ผู้ชมที่เป็นคนเก๋คุณได้รับการรับชม
จะมีรอบ
ลองไป
สนิทกันอย่าเข้ามานะฉันขอ privacy
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย
เจอกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
ดื่มกับดิฉันน้องล้นฟ้าค่ะ
แล้วก็อยู่กับดิฉันค่ะแมนนี่นะคะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะกำลังเดินทางไปเขาชนไก่ค่ะ เราไปรถคันที่ไหนคะออกซี่
คันที่ 8 ค่ะ
ซึ่งมีกระเทยทั้งหมด
80 คนค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ออกซี่กับแมนนี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เมื่อกี้เราเพิ่งโดนพี่เจียเด้งมาแล้ว
กระเทยโดนเด้งแล้ว
ก็ตอนนี้นะคะก็เราออกจากศูนย์ฝึกนะคะ ก็มีแมนนี่ออกซี่ต้นน้ำ
ส่วนกระเทยที่เหลือนั่งหน้า
ต้นน้ำอีวานอีป๊อปอีปออีกอนอีออโต้อีป๊อปไออีโฟกัส
ท็อปกับไทย
ท็อปไทคูน
ไปค่ะ
อันนี้ลืมจริง
อันนี้ลืมจริง พี่เจไปแล้วคนหนึ่ง
รัดฟ้าแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไง โอเคค่ะ บายค่ะ
โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกา โมเดินอย่างงาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอ
รอเล่นจ้า อ้าวสวัสดีค่ะ เดี๋ยวออกตัวแล้ว
อีดอกวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่อะไรครับ
อันนี้ออกตัวละอันนี้คุณสาหร่ายคุณสาหร่ายสุมพร วอล์กวีกว่า เป็นไงบ้างคุณแม่
สนุกดีสยามการ
ตื่น
ไม่ได้นอนนอนไม่ได้หลับไม่ลง
เอารองเท้าล่ะ
เราเจอดาวแล้ว โฟกิลิน
คุณนั่งถ่าย TikTok อะชั่วโมงนึง
สวัสดีครับบ๊อบอาย
สวัสดีครับทุกคน
เราไปหาข้าวกินกันดีกว่าค่ะคุณป๊อปเราไปกินมื้อแรกของวันดีกว่าเราไปดูของถูกต้องเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
วันนี้เราจะมากินอาหารที่อยู่ท้องแล้วก็คนน้อยที่สุดซาริมชาววังค่ะ
สริมชาววัง
ต่อเลยไม่มีคนจริงๆสงสารคุณแม่อยู่
น้องออโต้จะทำอาหารอะไรคะจะกินอะไรดีวันนี้
วันนี้นะคะจากการที่เราดูเมนูเนี่ยเราอยากกินหอยทอดมากคุณแม่
แล้วอะไรคุณแม่หอยทอดแล้วหอยนี้ล่ะ
หอยก้อนใหญ่เจียว หอยแบบใด
ใจระบบ
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรดีครับ
กินอะไรดีอ่ะ
ก็ส่วนตัวนะคะก็จะเป็นข้าวคลุกกะปิเนาะ
ก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเช้านี้ทานอะไรกันนะคะ
อยากรีบ
พี่กินอะไรคะ
กะลี่เหรอ
อันนี้เป็นในส่วนของร้านหน้าอลิซาเบธค่ะ
อันนี้ไม่ได้ส่วนอะไรคะ อันนี้เขาเป็นนี่นะคะไข่กระทะน้องชมพูราดหน้าอลิซาเบธ
ข้าวขาหมู ก็แบบเดี๋ยวก็ได้ฮาลาลนะคะส่วนของนี้ ข้าวขาหมูได้ฮาลาล
น้องกรกินข้าวไปเลยคะมื้อนี้
ตัดออกนะ
ตัดออก
เป็นหัวล้อ
เฮ้ย
ก่อนเลย
ไม่เดี๋ยว
ขอโทษนะ ออโต้รับทานสองคนรับทานเลย
บอเดินลงพวกทำไมอ่ะ
ข้าวขาหมูเหมือนกันค่ะ
เดินลงพวกทำไม
ฮาลาลค่ะ
อีกรอบนึงชัด
การถอนสายบัวแบบพระราชนิยมให้ยืนตรงหันหน้า
พี่สาเป็นไงบ้างเอ่ยมื้อนี้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนวัดท่าโป๊ะ
ทำท่าด้วยค่ะ
โรงเรียน
โดนทุบ
อุ๊บ
ท่าอุ๊บท่าโป๊ะ
อุ้ยดูท่าสโป๊ะจริงนะคะเก็บก่อน โอ้ my god คุณผู้ชมค่ะถ่อไปถึงกาญจนบุรีเนี่ย ทั้งทีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านเก่านะคะ ซึ่งกระเทยเลือกที่จะเข้า ห้องน้ำ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ออกไปเนี่ย
ห้องน้ำหญิง ผมสั้นหญิง ผมสั้นผมสั้น
อุ้ย เอ้ยโฟกัสนี่เฝ้าหน้าห้องไว้นะ โฟกัสอย่าพูดโฟกัสอย่าพูดดัง ข้างนอกอ่ะ มีแสนล้านองค์โฟกัส ขอโทษเพื่อนเลย
ขอโทษค่ะ
ออโต้ เขาบอกบ่ายสามเลยนะ บ่ายสามต้องดูดหอยเหรอ เฮ้ย
ไม่กูกลัวกูไม่โดดนะคะ
ไหนบอกไอ้ท่าดูดหอทำไง ท่าดูดหอ อีกอนท่าดูดหอ กูเดาออกอีกอนจะอยู่อย่างนี้วัดวัดวัด ถูกต้อง เอาท่าดูดหอยังไง พี่ทีนะ ออกซี่เล่นแรงเกินฉันเล่นไม่ไหวแล้วออกซี่ หมดโควต้าแล้วออกซี่วันนี้เราทำได้แค่นี้พอ ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันต่อเราก็มาถ่ายรูปสร้างความประทับใจกับสถานที่กันค่ะ
2 3 strong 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 strong
เป็นไงล่ะ ทำไม่ได้ละสิ
ถึงแล้วค่ะ
ทุกคนคะเราก็ถึงเขาชนไก่กันแล้วนะคะ
แอร์ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่จะเป็นแอร์ครั้งสุดท้ายของฉัน อีก3 วัน อุ้ยเต็มตายแล้วสิแต่นอนข้างฉันนะ
ฉันได้เห็นของจริงแล้ว
เราได้เห็นของจริงกันแล้วค่ะ ได้แนะนำรีวิวก่อน รีวิวดิ
อะไรอะมาช่าเหรอ
รีวิวดีได้เลยมาช่าอุ้ยรีวิวสิ
อะไรวะพี่น้ำผึ้ง
มาช่า
นี่ค่ะ แอนทองของจริง
เอาไปนี่ค่ะ
แป้งฟุกมากอีดอกแต่ละคนอะแป้งฟุกอะ
แกรอนบิวตี้เหรอ เธอเก่งมากดิซิสอน
เธอเก่งมากวิสิสอน
มากดิซิสอน มาค่ะ ตอนนี้อยู่ในป่าแล้วค่ะทุกคน อยู่กันในป่าสวัสดีค่ะทุกคน Socialcam
ไปค่ะ
ทุกคนค่ะและนี่คือแม่น้ำที่ต้องข้ามภายในวันนี้ค่ะทำได้นะคะ
Strong เจสซี่ทำได้อยู่แล้วค่ะ
เจสซี่เชื่อว่าเจสซี่เก่งกว่าเตียพูดเลยเจสซี่เชื่อว่าเจสซี่เก่งกว่า
รอเลย แมนนี่พร้อมไหม หันมาคุยกับ
โอ๊ยเอาอะไรมาพร้อมนะคะ มาดูดีกว่าค่ะว่าใครจะตกน้ำบ้าง
ยายแหลมอีตอนสาว
แมนนี่ถ้าตกน้ำดังเลยนะ
ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป
เจอกันหน่อย
เสื้อเอี้ยมกางเกงยีนขาสั้นน่ะอย่างเงี้ยไม่เอา กระจอก
ช่วยเพื่อนเราเก่งมากเลย
ทำได้แล้วเพื่อแม่ทำได้แล้วเพื่อแม่
นัทยังจำได้นะคะ วันที่คุณแม่ถามนัทว่าความทรงจำยังคงชัดเจนเป็นลูกผู้หญิงวันที่คุณแม่ชาย
ย่อตัวลงไป ไป ก่อนเกียงวะ
ชุดนี้มีผู้หญิงท้อง
ป๊อปอายออกเอา แล้วนี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราจะผ่านด่าน2นะคะ อยู่กับพวกเรา มักกะรีผลค่ะ พวกเรามักกะรีผลค่ะ
12
ชมนั้นสะครืนทั่วร่าง12นางแรก
อันนี้ก็จะเป็นสภาพตอนฝึกเสร็จนะคะ คือเคลอะมากสุดๆอะ สภาพ ตอนนี้นะคะก็นั่งรออยู่ค่ะทำอะไรคะ
เล่นโทรศัพท์ ค่ะ
เพิ่งไปคุกดินเสร็จมา
โชคชะตาพัดพามาเจอเธอที่แสนดี
ชื่ออะไร
วิกเตอร์ครับ
เหนื่อยไหม อยากอาบน้ำแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาคงมาครับเลยแอปตอนนี้นะคะ ตอนนี้กำลังต่อคิวซื้อไก่แดงอยู่
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
อยู่กับหนูเล็ก เม็ดนุ่นแล้วก็พลอยสวยค่ะ
บลูเบอรี่อาสยาม
ใช่
ทานเป็นอะไรดีคะพี่แมนนี่
มีพี่ณเดชน์มาคนนึงค่ะ
พี่ณเดชน์
เตรียมเล่นฟ้าจรดทรายคืนนี้
โทรแคทฟรี โปรดฟังแคทฟรี
หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เนาะว่า จริงๆรอดอเรามีความคล้ายค่ายลูกเสืออย่างหนึ่ง
อย่างคือ
ค่ายลูกเสือเขาจะมีรอบกองไฟ
แต่ของเราอ่ะ
จะมีรอบ
ลองไฟ
ลองไฟของจริงนะคะ เพราะตกดึกคืนนี้มีการตรวจผมและนี่คือ Top Secret ของคาถากำบังตนค่ะ
กูสังฆังมังจักขุมะอาอุไม่เห็นอีตัวกู คาเตสิอาหังปิตังนาคานามิโจราโจวาโจ
สุดท้ายเป็นไง รอดเวอร์ สวัสดีค่ะทำอะไร
กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลากลางดึกนะคะของรอดอค่ะ
Spirit Away
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะพาทุกคนนะคะมาทัวร์กันค่ะว่าเต็นท์ของเราเป็นไงบ้างพี่มันนี่เชิญค่ะ
ก็มาดู
ฉันถือกล้องให้
ตับหน้าอยู่ อู้ คือเราเข้าใจป้าว่าเหมือนพายุเฮอริเคนเข้ามีแต่ฝุ่นทั้งนั้นน่ะ อาจจะมองไม่เห็นกันแต่คือ เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วนะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเช้าแล้วค่ะทุกคน ตี 5ค่ะอยู่กับออกซี่ค่ะหน้าอยู่นะคะออกซี่
ยอดหายหนึ่ง
คุณแม่ วันนี้เราจะไป เดินทางไกลกัน
เดี๋ยวเช็คให้ละเอียดอีกทีนึงหัวหน้าหมวดเช็คยอดใหม่
เจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณถาวดีค่ะ คุณกิติคะดิฉันอยู่ที่รดศูนย์ฝึกรดนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาทานลมหลังกันที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสนะคะ แล้ววันนี้เรามีไอศครีมนะคะ
คุณถามวันนี้คิดยังไงกับคำว่าเปรี้ยวคะ
เหม็นค่ะ
คุณถามวันนี้คิดว่าตัวเองมีกลิ่นเปรี้ยวไหมคะ
คิดว่าหลายๆคนในที่นี้ก็มีกลิ่นเปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยวมาก
แน่นอนค่ะแม่
รีวิวไมค์หน่อยค่ะ
ไม่วันนี้ไม่ติดลบ4องศาค่ะ
อมไมค์ให้ดูหน่อยค่ะ
ถูกต้อง
ไข่ทุกคนมื้อเช้ากินอะไรคะกันฝาก
กินหม่าล่าค่ะหม่าล่าไม้10 บาท อร่อยอร่อยแอดรอดอค่ะ
แก้วเดียวหรือสองแก้วคะ
อันนี้คือแก้วเดียวหรือสองแก้ว
อีต้นน้ำหายไปไหนอะตั้งแต่เช้าอะ
อีต้นน้ำอยู่ไหนวะ
น้ำอยู่ไหนอะมึง
น้ำไปไหน
เอาเราอยู่กับแฟนเหรอ
คุณน้ำหวาน ได้ยินเสียงดิฉันไหมคะ
เราทำอะไรกับแฟน
คุณน้ำหวานมีสตินะคะ
เราสวีทกันอย่าเข้ามานะ
คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
อย่าเข้ามานะฉันขอ privacy
เชอรี่นึกออกแล้วคุณย่าว่าเชอรี่จะโชว์อะไรในงานดี คุณย่าต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
ทุกคืนฉันยืนร้องไห้ ข้างเสา เป็นนางบังเงาปวดร้าวหัวใจ
เชอรี่เปิดเทปนะคุณย่าเชอรี่ acting เอา
ทุกคนค่ะตอนนี้กำลังเดิน เดิน
แล้วไม่มีแรงจะพูดอ่ะ
ไม่จะพูดจริงๆ
โอ้ยเขามีปืนนะคะ อ่ะกูไม่กลัวค่ะกูมีมีด
คือรองเท้าอ่ะเชือกหลุดอย่างเงี้ย เดินมา2 โลแล้ว
หลุดทุกโลไม่หลุดทุก50 เมตร
หลุด50 เมตรเดี๋ยวตอนนี้ก็พักหน้าอยู่นะคะ
ส่งไปไหนเนี่ย จะส่งไปให้ส่วนตัว
อีปอเอาหน้ามาโชว์ดิ
หรือจะลงไปในกลุ่ม
เออ
แต่งขนาดนี้ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป ว่าน่าจะไม่มองกูแล้วล่ะ
คุณยายก็ชีวิตก็มีชุด
ไปต่อเมื่อกี้ ใน
แล้วชี
เรามี
เรากูร้องไห้ด้วยกูต้องใส่ชุดดี
ต้อง
ออกอยากออกอยากออกทุกวัน3 วัน เพิ่งอยู่มา3 วัน อยู่หน่อยทนบ้างพี่สาว
เราต้องสร้าง
ถูอีกโอ้ย
เคยดีไหม
อยากกลับบ้านเหรอลูก อยากกลับบ้านเหรอ ฮะอยากกลับบ้านไหม
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่
น้ำ2 ชั่วโมงเลย นี่หนูไม่ใช่กระเทยดูแอป สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ
มอยอมทุกข์ค่ะ
อมอะไรเอ่ยให้พูดใหม่
อมทุกข์ค่ะ
เฮ้ยเป็นไร
มันน่ามั่นใจอ่ะ
มีว่างนะคะ24 ชั่วโมงค่ะ
อะไรนะคะ
ช่วยอะไรบอกไล่เลยนะคะคุณแม่
เต้นแถวไหนนะ
แถวนี้นะคะแถว B2 ค่ะ
ทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ทุกอย่างเลยค่ะช่วยได้หมดค่ะช่วยได้ช่วยนะคะคุยกันด้วยกันเอง
อีวาน อีวาน เสียวให้เยี่ยวใส่ปากเสียวให้เยี่ยวใส่ปาก
สวัสดีค่ะ เช้านี้รู้สึกไงบ้างคะว่าจะกลับแล้ว
น่าลอยมากค่ะเช้านี้
โอ้ my god ไม่เป็นไรค่ะแม่คะนิง เตรียมรวมเตรียมรวมค่ะ เช้านี้เป็นไงบ้างคะเจนี่
ได้ที่นั่งลงเป้เลยครับหัวหน้าหมวด
สลับแล้วค่ะต้นน้ำ
ไม่เป็นไรฉันดูซีรีส์วายฉันมีความสุขฉันอยู่กับแฟน
คุณน้ำหวาน ได้ยินเสียงดิฉันไหมคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปกระโดดอะไรกัน
โดดล่มค่ะ โดดหอ
โดดหอ
เราไม่โดดอยู่แล้วเราจะเป็นฝ่ายช่วยใส่อุปกรณ์
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เช้านี้เรามาขึ้นหน้ากันดีกว่าค่ะ ใช้อะไรคะออกซี่
โรแมนค่ะ
Hourglass ค่ะ ขอคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ นี่ค่ะน้องออโต้เขาขึ้นหน้าแล้วค่ะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
พิรุธอะไร ไม่เคย
ซ้าย
สองคนร่างเดียว
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ขี้ใหญ่นะขี้ใหญ่นะ
คีแมน
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย ทุกคนคะตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราก็จะไปโดดหอค่ะ
เราจะไปนางเมฆขลาล่อแก้ว
แก้วค่ะ
ห
อที่เราจะไปโดดมีชื่อว่า
หอแต๋วแตก
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังรอโดดหอกันอยู่ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะโดดเป็นคิวสุดท้ายเลย
ช่วยเลย
เดี๋ยวก่อนบูทบูทบูทเอเนจีเอเนจีเอเนจีอย่า
คนเอ้ย เราให้ฮุกอยู่มา รักเธอ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เป็นไงครับ ฝั่งนี้นะครับ อะไรครับ ยังไงครับ
เราไปต่อค่ะ
ให้ถ่ายโอเคอะไรครับให้ถ่ายครับให้ใครถ่ายให้ครับ
คิดถึงพระคุณ อาจารย์ยิ่งได้เป็นปิ่น หาไทยให้ร่มเย็นใจเสมอมา รักต่อขอจงอยู่ยืนนาน
แนวมุนดินแนวมุนดินก็ไม่ยอมนะครับแนวแต่งรถแนวแต่งรถก็ไม่ยอม ตอนนี้ครับ จัดเต็ม
ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปโดดแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวรออีกกล้องหนึ่ง
เรารออีกกล้องนึงรออีกมุมนึงดีกว่า
ไปแล้วค่ะ
ให้เขาท่องไปทุกเขตกลางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลักกลางดิน หินก็ไม่ค่อย
สามวิชาทหารหญิง นันทิตาทาพรหมมา
อีท็อปเหรอ พรมมาเหรอจริงปะเนี่ย เป็นคุณพรมมาเหรอคะ
พระมหากษัตริย์ และจะพิทักษ์รักษาไว้ ด้วยชีวิต ข้าพเจ้า จะรู้รักสามัคคี และหยิ่งในศักดิ์ศรี ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ให้ มากกว่าเป็นผู้รับ ความสุขของผู้อื่น
ดิฉันเป็นรับตลอดค่ะ
และประโยชน์ของสังคม เป็นส่วนรวม จบแล้วค่ะ
ผมกูเสียเลยอ่ะ คนไหนที่มีฟาร่านี่คือวะ